สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน รู้แล้วใคร เวียร์ ศุกลวัฒน์โพสต์ภาพตะกร้าผ้าก่อนถูกจับโป๊ะมีเสื้อผู้หญิง จากกรณีที่เวียร์และเบลล่าออกมายอมรับว่าทั้งคู่ได้เลิกรากันแล้ว ตัดสินใจเก็บความรู้สึกดีๆไว้ในฐานะพี่น้องท่ามกลางความรู้สึกเสียดายของใครหลายๆคน กับการจบความสัมพันธ์ในครั้งนี้ของทั้งคู่ และล่าสุดในอินสตาแกรมเวียร์เจ้าตัวก็ได้โพสต์ภาพพร้อมตะกร้าผ้าที่ตั้งอยู่ในรถ โดยโพสต์นี้ระบุแคปชั่นว่า รับเด็กส่งผ้าซักไหมครับ ถ้าใช้ใจไม่มีค่าใช้จ่ายครับ ไปนอนก่อนครับ สงสัยง่วง หลังจากนั้นก็มีชาวเน็ตรายหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์ว่า ในตะกร้ามีเสื้อลายเสือดาวด้วยเฮีย แต่จะเป็นเสื้อใครนั้นก็ไม่ทราบเหมือนกัน จนมีชาวเน็ตอีกท่านเข้ามาเฉลยว่า เสื้อตัวนี้เป็นของแม่เวียร์ พร้อมให้กลับไปดูรูปวันที่ 12 สิงหาคม เอาเป็นว่างานนี้ก็หมดข้อสงสัยแล้วนะครับ ชาวเน็ตทั้งหลาย ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ